คิดว่าท่อนไหนที่มันแบบฮอตที่สุด
ผมว่าท่อนพี่มาเบลนะผมก็ไม่เคยร้องเลย inner มาเบล
เออ inner พี่มาเบลด้วย
ตายแล้วไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่
<laughs> โอ้โหดูท่าไม่ค่อยถนัดเขาสิ
แม้ว่าเธอนั้นไม่ได้ทำอะไร แต่เธอทำให้ใจของฉันนั้นลอยไปไกล Little little fire just to feel your touch แค่แอบคิดข้างใน ทุกนาทีที่อยู่ใกล้ๆ Feel your body next to mine. Your hips moving side to side for me. เธอต้องการให้ฉันเข้าไป เธอก็รู้ว่าอันตราย ช่วยบอกทีว่าฉันต้องหยุดตรงไหน ใกล้ขนาดนี้เธอ feel หรือยังสำหรับฉันยัง feel ไม่พอ โอ้เข้ามาอีกนิดมาอีกนิดจะได้รู้เป็นอย่างไร ใกล้กันอีกนิดให้ตรงหัวใจ Wanna see me in your eyes แค่มองแต่ก็รู้ว่าเราคงหยุดไม่ไหว Baby, come get some more.
ขายความเซ็กซี่ตัวเองหน่อย
ผมว่าตรงนี้
ตรงไหนฮะ
หัวใจผม
หัวใจ หุ
ใจ
ย
ข้างในใจเนี่ยผมเซ็กซี่ไม่เบา ผมเป็นคนน่ารัก ผมไม่เป็นคนเซ็กซี่ ก็เป็นเนื้อเสียงมากกว่า ให้มันแบบมีความเซ็กซี่นิดนึงใช่มีความ
เสียง
<sighs> แฮเยอะ